รักยินไหม
ฮะ
รักยินไหม
ทำไม
เอ้ย อย่านะเอ้ย
เอ้
ไฟไฟมันแรงบ่
เอ้ยเลิกลากเลิกลากอันเน่ พี่รุ้นอ่ะพี่รุ้นอ่ะเย้
ฮะ ทำไม เอ้
ไฟไฟมันแรงบ่
ไฟมันแรง
ย้ายที่ย้ายที่
อุ้ย
บอกรักคนนั้นให้หน่อย
อ๋ออ๋อ
บอกรักคนนั้นให้หน่อย
บอกรักคนไหนฮะ
คนนั้นน่ะ
คุณนะ
คนข้าง
คุณนกนะ
คุณนก
เพื่อนเพื่อนผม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 
สปายเหรอ
สบายสบาย
สปายซะแล้ว
อ่ะมัมมี่มัมมี่มัมมี่
สมัยเรียนด้วยกันนะ เฉยเฉยๆยกของเฉยๆเดี๋ยวนี้นะ นี่ มือสั่นถ่ายรูป เป็นเพื่อนกัน
ตอนอยู่ด้วยกันเนี่ย
จริงเหรอ
ไอ้วอ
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 มา
ตอนนี้
พี่วอ
ฉันคงต้องพูดว่า no no เพราะฉันจะมีแต่เธอเสมอ การเดินทางของฉันแม้มันไม่สำวันแต่มีอะไรที่สำคัญคือฉันก็รักเธอทุก multiverse เราคอยมาเจอในวันในการที่มันดูเป็นใจหรือถ้าเธอยังไม่พร้อมฉันก็จะรอตรงนี้ไม่เป็นไรก็ฉันแค่อยากจะรู้ว่าความรู้สึกของเธอน่ะเป็นไงเธอไม่จำเป็นต้องคิดแค่ปล่อยอารมณ์ของเธอให้เป็นไปหรือถ้าเธอไม่พร้อมแต่ฉันก็ยังรอเธออยู่ก็ฉันไม่อยากจะคิดถึงเรื่องของเธอไปกับเขาก็ฉันนั้นอยากจะเจอแต่เธอตั้งแต่วันจันทร์ไปถึงเสาร์
จะบอกเธอไป ว่าฉันคิดยังไง ก็ไม่รู้ว่าหัวใจ ของเธอนั้นมีใครไหมเมื่อเธอจะไป ว่าฉันได้แค่ฝันโลกของเธอที่ไม่มีฉันตรงนั้นฉันอยากรู้
ฉันคงต้องพูดว่า no no เพราะฉันจะมีแต่เธอเสมอ การเดินทางของฉันแม้มันไม่สำวันแต่มีอะไรที่สำคัญคือฉันก็รักเธอทุก multiverse.